จ้า
ปุ่นแม่จ๋า ฟังเสียงของเจ้าเบิ่ง
เอ้ยปลาขี่หลังแม่เหรอ
เพิ่นเพิ่น
จ้าไปขี่หลังแม่เหรอ เพชรอยู่ไหนเพชร
โอ้โอเค
เพชรอยู่ตรงก้นแม่เลย แม่ตดเหรอ
ลองภูเขาวะภูเขา เอ้ยเอ้
อืม
ยภูเขาตกแล้ว
no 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 no
นูนู
เอาเพชรมาทีนี้เพชรมาขี่หลังแม่เร็ว
ชลบุรีฝนตก เหมือนกันค่ะ อ่านมาทัน <laughs> เนี่ยคักแม่จ๋าโอ้ยเห็นไหม อ้าวมาแล้วดังดังโอ้ดังมาแล้ว <laughs> ดาว ดาวเก้าสิบเก้าดวง เป็นหนึ่งร้อยดวงไปแล้วตอนนี้ ตอนนี้ได้เท่าไหร่
พลอยอยู่ไหนพลอย
ร้อยห้าสิบเอ็ดดวง
พลอยซ้อนสามเลย มาซ้อนสาม
อายยายอ่านคอมเมนต์กันนะ
ตำรวจจับไหม
นครปฐมก็ตกค่ะ โอ้ ขอให้ฝนหยุดตกจะได้ไปดูแอนนะ
หนูยังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะ ฝนหยุดก็นี่อยู่แต่ว่าน้ำน้ำตรงตรงตรงเวทีมันท่วมหมดเลยอะ
นี่
เครื่องแข้งหมดไหม
เป็นปูนหรือเป็น
มันก็เป็นปูนอยู่แต่ว่ามันท่วม
จ้าจ้า
แล้วก็มีชุน
เอาโหลชุนตรงไหนอะลูก
แม่ดูนะ
โอเค
โนแม่เจ็บ
เข้าใจเราสองคนก็พอ
มันเป็นแผล
มันเป็นแผล
อย่าทำแม่นะ
วันนี้แม่เอาหนู วันนี้ เมื่อวานนี้เป็นพ่อเอาเมื่อนี้แม่เอาขึ้นไปปลุกพ่อจะเศร้าๆเมื่อนี้แม่นอนอิ่มมาเจ้า
อืม
ดิ
วายุคือว่าไปขึ้นไปปลุกเออเจ็บนะ
ยายนอนหลับ <laughs> ยายนอนหลับปล่อยให้พ่อยายเอาตะเล่เอาไว้บัดนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เจอไม่เจ็บโอ๊ยอื
บางพลีตกไหมจ๊ะ
ม เดี๋ยวโทรศัพท์แป๊บนึงอยู่บนห้องโอเค
มาส่งใจครับขอบคุณครับ
แม่พูดนะ
แป๊บนึงนะรอที่นี่นะ
แป๊บหนึ่งรอแม่อยู่ข้างล่างค่ะ
รอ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 ที่นี่อ้าว
ไม่ต้องขึ้นนะคะ
ไม่ต้องขึ้นนะคะ
ว้าทรงผมไอทิเพชรทรงผมไอทิเพชรคืองามแท้
คอย
มึงทรงผมไอทิเพชรเนี่ย
กิน
เร็วๆๆๆ
คอย
ป้าโทรมาซ่อนซองแท้
พอละ
คอย
ระวังรถล้มนะ
เอออะ
มันจะลื่น
เอออะอุ้ยอุ้ย
มาลงมา
พูดพูดอะจักถึงตึงอะเต้นให้ดูหน่อยจักถึงตึงจักถึงตึงตึงจักถึง
แม่แมวโทรศัพท์ตัวเองอะรออยู่
อามาเนี่ย
ตึง อามาเนี่ย
อามาอามาพี่เนี่ย
โอ้สิได้ขึ้นไปเอาบ่มือนี่เอ้าส่วนสิคุยกันแล้ว
นั่ง
รู้เรื่องแล้วแมันบ่จ้า
เดี๋ยวแม่แมวโทรศัพท์ก่อน
อ้าวมาได้คุยคนนั้นจ้ะ
เป็นเป็นเป็นหน่อย
โอ้ของยายตัวนี้ลูกของยาย
ตึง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 
มา
ไม่
มาให้ยายเหอะ โอ้ยเตี๋ยของข่อยจะน้อยจวงเลย
เอามาขอขอได้ไหม
อันที่ซี่เหรอดิจวงอ่ะ
เดี๋ยวหน่อย
เปิด มันเปิดไม่ได้นะเนี่ย
ตา
มันเปิดยังไงอ่ะ
บดไม่
เปิดตรงไหนคะ
เปิดได้
เปิดตรงไหนคะ
เปิดได้
เปิดได้อยู่เหรอ
เปิดได้ยังไง
จะกินหนูมามัม
ฮะ
มามัม
อ้าว
มัมยังไงดูเถอะแม่
ได้ ได้
<laughs> เอาอีกแล้วนม
เอาแล้ว
เห็นนมตั้งหลายหึ
อุ๊ย
โอ้จวงจวง.